อ่ะสวัสดีครับ ช่างแล็กนะครับ คลิปนี้นะครับผมพามาชมเจ้าบอร์ดจีนตัวนี้นะครับอ่าใหญ่เบ้อเร่อเบ้อร่าเลยนะครับ ทั้งใหญ่ทั้งยาวนะครับอ่ารุ่น สี่สิบแปด IGBT นะครับหรือว่า สี่สิบแปด มอสเฟต ที่บางคนก็เรียกกันนะครับ ก็นะเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่อลังการงานซ่อมมากนะครับ เจ้าตัวนี้เคยซ่อมบอร์ด สามสิบสอง มอสเฟต มาก็ถือว่าใหญ่แล้ว อันนี้ สี่สิบแปด นะครับเนี่ยนะนะครับแถวละชุดละ สิบสอง ตัวนะครับ อันนี้ สิบสอง สิบสอง ยี่สิบสี่ ฝั่งนี้อีก ยี่สิบสี่ ตัวนะครับ รวมทั้งหมดเป็น สี่สิบแปด ตัวนะครับอ่าก็เรียกได้ว่าถ้าช็อตมาเสียมาเนี่ยนะครับดูดตะกั่วกันเป็นมือหงิกมือง่อยกันเลยทีเดียวนะครับ มันเยอะมากนะนะครับ ชุดไดนะครับก็ไดแยกนะครับอิสระนะไดชุดหนึ่งชุดสองฝั่งนู้นชุดสามชุดสี่ก็ปกตินะครับอ่าขับด้วยนะครับบอร์ดตระกูล อี จี เอส ศูนย์ศูนย์สอง นะครับคล้ายๆกันนะครับนี่นะอันนี้เป็นบอร์ดที่เขาอ่าติดโลโก้เข้ามาเองเลยนะครับอ่านว่าอะไรโคม่าเหรอ <laughs> นะครับอ่านไม่ออกนะครับเนี่ยนะครับก็ลักษณะเดียวกันกับ อี จี เอส ศูนย์ศูนย์สอง นะครับก็น่าจะสามารถใส่แทนกันได้ถ้าบอร์ดพังนะครับ ซี พี ยู ตัวเดียวกันนะครับลูกค้าแจ้งมาว่านะครับได้ต่อมาจากเพื่อนอีกทีนึงนะครับก็ซื้อต่อกันมานะครับเพื่อนบอกว่าสาย feedback หลุดบอร์ดก็เลยพังนะครับก็น่าจะเป็นไปได้นะครับแต่ผมยังไม่เช็คนะว่าอะไรเสียนะครับเห็นมันอลังการนะครับเผื่อจะมีใครอยากรับชมก็เลยเอามาให้ชมกันนะครับก็ถ้าสาย feedback นะครับหลุดก็อาจจะเป็นไปได้ว่า มอสเฟต หรือ IGBT เนี่ยอาจจะมีการช็อตพังเสียหายก็เป็นไปได้ อันนี้ก็อาจจะเป็นไปได้เหมือนกันแต่ต้องตรวจเช็คก่อนนะครับบอร์ดขนาดนี้นะครับเอาไปขับหม้อแปลงขนาด สิบ กิโลวัตต์เนี่ยก็น่าจะเหลือๆนะครับนะขับได้น่าจะสบายเลยแหละนะครับถ้ามันขนาดนี้นะครับที่จริง สิบ กิโลวัตต์เนี่ยสามสิบสอง มอสเฟต ก็น่าจะเอาอยู่นะครับแต่รุ่นนี้ยัดมาเต็มที่เลย สี่สิบแปด มอสเฟต นะครับนี่ทั้งใหญ่ทั้งยาวนะครับก็อาจจะได้ถึง สิบสอง เค สิบห้า เค นะครับสิบห้า กิโลวัตต์ก็น่าจะอ่าน่าจะได้นะนะครับถ้ามีหม้อแปลงนะครับนะก็คิดว่าจะได้นะครับตัวนี้ก็น่าจะเป็นระบบ สี่สิบแปด หรือเปล่าเขาเขียนมานะครับ สี่สิบแปด โวลต์อยู่นี่นะก็น่าจะใช่นะครับที่จริงมันก็น่าจะขับได้หมดแหละทั้ง ยี่สิบสี่ สี่แปด เก้าหก นะครับดูคาปารองรับกี่โวลต์นะครับถ้าจะขับถ้าจะดูง่ายๆนะครับว่าบอร์ดตัวไหนบอร์ดตัวไหนรับไฟได้เท่าไหร่ให้ดูที่คาปานะครับนี่คาปาตัวนี้รับได้ร้อยโวลต์นะครับก็น่าจะสูงสุดที่ระบบ ระบบ สี่สิบแปด หรืออย่างมากก็ไม่เกินระบบ หกสิบ โวลต์ แต่ หกสิบ โวลต์คงไม่มีใครเล่น ก็เดาว่าน่าจะเป็นระบบ สี่สิบแปด โวลต์นะครับ ลูกค้าน่าจะใช้กับระบบ สี่สิบแปด โวลต์ เท่าที่เจอเอ่อเท่าที่เจอนะครับเออเรียนพันกัน เท่าที่เจอจุดเสียที่เห็นได้เลยก็คือนี่นะครับ ชุด supply นะ นี่นะครับ ชิประเบิดไหม้มาเลยนะครับนะก็ไม่รู้ว่าเสียได้ยังไงนะครับ ถ้าชุด supply เสียเนี่ยนะครับ มันก็อาจจะยาวอพอสมควรนะครับ ถ้า IGBT ช็อต มอสเฟต ช็อตนะครับ ก็อย่างมากก็จะเสียแค่ชุดได IGBT แล้วก็อ่าอ่าบอร์ดไดตัวนี้นะครับ ส่วนมากจะเสียแบบนี้นะครับ แต่ถ้าชุด supply เสียเนี่ยนะครับยาวนะครับ ค่อนข้างที่จะ เช็ค ยาวพอสมควรเนื่องจากว่า power supply ชุด supply มันจ่ายไฟเลี้ยงทั้งบอร์ดทั้งชุดไดทั้งชุด ตรวจสอบกระแสตรวจสอบแรงดันต่างๆ ชุดรีเลย์ต่างๆภาคจ่ายไฟมันจ่ายให้ทั้งหมด เพราะฉะนั้นเราก็ต้องหาก่อนว่าจุดไหนมันช็อตแล้วทำให้ภาคจ่ายไฟมันพังนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็เลยตรวจเช็คยาวกว่า IGBT ระเบิดธรรมดานะครับ แต่เท่าที่ดูด้วยสายตาไม่มีตัวไหนระเบิดนะครับ แต่ก็อย่าเพิ่งชะล่าใจนะครับ มันไม่ระอ่ามันไม่ระเบิดไม่ใช่แปลว่ามันไม่เสียนะ ผมเคยพาทำหลายทีแล้วนะครับนี่นะครับ ก็ให้ดูความอลังการงานสร้างนะครับโอ้จะใหญ่อาจจะใหญ่จะยาวไปไหนนะครับ เดาว่าราคาไม่ธรรมดาแน่นอนบอร์ดตัวนี้นะครับ น่าจะมี เฉียดเฉียด หนึ่งหมื่น หรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจ น่าจะหมื่นบวกลบนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ คาปา สิบสี่ ตัวนะครับ IGBT สี่สิบแปด ตัวนะครับ ก็ถ้า IGBT เสียหมดเนี่ย อันนี้งานช้างแน่นอนนะครับ ค่าซ่อมเนี่ยคงมีสามสี่พันเป็นอย่างต่ำแน่นอนนะครับนะถ้าเสียเยอะ แต่บอร์ดตัวนี้ก็อย่างที่บอกยังไม่เช็คเลยว่าเสียอะไรบ้าง แค่มาถ่ายให้ชมกันก่อนนะครับ ไว้ถ้าซ่อมเสร็จมีอัปเดตยังไงก็จะอาจจะมาถ่ายให้ชมกันอีกคลิปหนึ่งเป็นคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอามาให้ชมกันเล่นๆละกันนะครับสำหรับเผื่อใครยังไม่เคยเจอไม่เคยเห็นนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ